สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ทองຄໍา channel ค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะพามาเอาทางมะพร้าวนะครับ ไปเปลี่ยนอาหารให้พ่อใหญ่นะครับ ผมเพราะว่า หญ้าที่เราปลูกก็ พอมีกินอยู่นะครับ แต่ว่า อาจจะกินได้ไม่นานแล้วก็พ่อใหญ่ก็อาจจะ
เบื่อนะ
เบื่อนะครับ ผม ก็จะเลยมาเปลี่ยน ทางมะพร้าวนะครับ ก็เป็นสวนของคุณตานะครับ พี่น้องทาง พ่อตานะครับ ผม บ้านใกล้ๆกันนี่แหละครับ
ค่ะ
ตาบอกว่าให้ตัดตรงที่ต่ำๆนะครับ เราจะไม่เอาเยอะเพราะว่าถ้าเราตัดถึงยอดนะครับ จะทำให้ต้นมะพร้าวตายได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาต้นละ3-4ก้านนะครับ หรือ4-5ก้านนะครับ พอให้ พ่อใหญ่ได้เปลี่ยนอาหารนะครับ เราจะไม่ตัดไปเยอะเพราะว่า ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับทำให้หญ้าค่อนข้างที่จะแห้งเร็วนะครับ แห้งไวแล้วก็จะมาตัด ทุกวันนะครับ วันละนิดวันละหน่อยนะครับ ผม คือถ้าพูดถึงว่ากินหญ้าอย่างเดียวนะครับ ที่ปลูกไว้ ไม่เพียงพอแน่นอนนะครับ ผมต้องหาอาหารเสริมแบบนี้ ไปดูกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ นะคะ
ตัดตรงที่ต่ำๆออกก่อนนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ตายก็จะตัดออกให้เหลือ
ตกแต่งต้นมะพร้าวให้ด้วยนะคะ
ตกแต่งครับคือตัดตกแต่ง
ตัดตกแต่งนะคะ
ก็ขอบคุณคุณตาด้วยนะครับ ที่มีเมตตาครับมอบให้ ต้นไหนที่มีลูกขึ้นแบบนั้นจะไม่ตัดนะครับเพราะว่า
กลัวลูกจะตายเนาะ
ครับ
กลัวจะไม่ได้ผลผลิตนะคะ ถ้ามี
ไม่เอาไปเยอะนะครับเอาไปประมาณสัก
ไม่ตัดนะคะ
5 ถึง 10ก้านหรือว่า15ก้าน คือช้างนะครับก็เป็น ช้างที่ตัวใหญ่ครับ แล้วก็ กินอาหารนะครับ วันหนึ่งก็หลายร้อยกิโลนะครับ ผมไม่คิดว่าเราจะ ปลูกหญ้าคือ ปลูกหญ้าพอไหมพอนะครับ ผมแต่ว่า พื้นที่ของเราไม่เพียงพอที่จะปลูกนะครับก็ต้องหาอาหารเสริมไปด้วย เรา ทานแต่อย่างจะกินแต่อย่างเดียวก็ไม่ไหว
อะไรอะ
เตียน
เต้นเต้น
เตียนบอก
ไม่รู้เฮ้ยอะไรอ่ะ
เตียนบอก
เจอเตนนะคะ โอ้ยไหน
ตั้งอยู่ที่
มีไหม
ไม่ยัง
ไม่รู้ไม่เห็นเลย
โอ้เจ๊เดิเจอแมงอะไรไม่รู้
เจอแมงอะไรไม่รู้เลย เจอตอดไปแล้วนะคะหนึ่งดอก
ว่าแมงเตียนเลย
แจ็ค
ตัวเจ็บ นี่ครับก็จะ ประมาณนี้นะครับผมตัดแต่ง
ค่ะ
คือเราจะไม่เอาหมดตรงนี้นะครับเพราะว่า ให้เขาได้มีลูกนะครับ เขาได้เจริญเติบโตด้วย แค่ตัดแต่งไม่ให้ เนี่ยก็เอิ้นเลยนะ อาหารเพียงพอต่อลำต้นนะครับ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปต้นต่อไป นี่ครับ นี่นะครับทางมะพร้าวนะครับถ้าเป็น ช้างค่อนข้างที่อายุเยอะนะครับหรือว่าฟันไม่ค่อยดีแล้วระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีก็ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้ทานเยอะ แค่ทานพอ ให้เขากินเป็นอาหารเสริมแล้วตัดให้สั้นที่สุดนะครับ การให้อาหารช้างทางเป็นทางมะพร้าวนะครับตัดให้สั้นที่สุดเลยตัดอย่างนี้ 4-5 ท่อนหรือ 5-6 ท่อนเลย นะครับไปเดี๋ยวไปตัดอีกต้นหนึ่งครับ เอาต้นนี้ก็พอแล้ว เพราะว่า
อ๋อ
มันจะได้ไม่เหี่ยว
ค่ะ
ไม่แห้งแล้วก็เราก็จะได้เก็บไว้นานด้วย เดี๋ยววันหลังหมดเราค่อยมาตัดใหม่เพราะว่า คุณตาให้หมดเลยครับ ตรงนี้ครับ
อืมนี่ค่ะประมาณกี่ต้นสี่ห้าต้นนะคะ
ก็ น่าจะหลายต้นอยู่รอบสระ
ค่ะ อ๋อรอบสระเลยอู้ละเยอะอยู่นะคะนั่น
เยอะอยู่ครับเยอะอยู่
โอ้รอบสระเลยนะคะนั่น
คือเราเปลี่ยนอาหารด้วยครับ
รอบหนองเลย ค่ะ
เราเปลี่ยนอาหารด้วย
นี่นะคะ
เป็นทางมะพร้าวน้ำหอมนะครับก็
บริเวณ
ช้างค่อนข้างที่จะชอบเพราะว่าไม่แก่
ค่ะ ไม่แข็งเนาะ
ไม่แข็งครับไม่แข็ง
ไม่แข็ง วันนี้เราก็จะเอาแค่สองต้นก่อนนะ เฮ้ยผึ้ง
นู่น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 
เจอแล้วก็เจอผึ้งรุมแล้วนะคะ ผึ้งแตกรังนะคะ ตัดต่อได้ไหมนี่
วายุ
ตัดต่อได้ไหม น่ะน่ะน่ะ
โอ้ถูกถูกถูกครับถูก
อยู่ตรงไหน
นี่ครับ
อ๋อตรงแก้มนะคะ
เห็นบ่เห็นไรบ่
เดี๋ยวนะ ไม่ ผึ้งแตกรังนะคะแม่แม่
เดี๋ยว มาเพิ่งเดือน 5พอดี
ค่ะ
เดี๋ยวต้องให้คนรักมา
มันมีไหมอยู่ตรงไหน
มีครับมีบ่มี ไม่มีห้องแล้ว
ไม่รังมันอยู่ตรงไหน
มีอายุมีอะไร
ไหนรังมันอยู่ตรงไหนคะ น่าจะอยู่ต้นนี้เลยเนาะ
นั่นดิ
ไหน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 
ห้างอยู่ห้างนี้เลย
ไหนตรงไหน
นั่นพุดอยู่ข้างล่างผมดำปืออยู่
ไหน โอ้นั่งไงคะนั่งไงเดี๋ยวเราไปดูรังผึ้งนะคะ
ต้นนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับ
นะคะ เห็นไหมคะนี่โอ้ไม่ชัดนะคะ ไม่โฟกัสให้เลย โอ้ย
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
นะคะค่อยๆทำนะคะ เพิ่งแตกรังแล้ว
เจอเลยครับเจอเพราะว่าใส่หมูเมียนึง
ไป
เดี๋ยวไปเอาต้นนั้นครับ
เอาอีกนะ
เอาอีกสัก โอ้งานเข้าเลยครับผม เดินหาให้ เดี๋ยวเราจะ ทำคลิปมาผึ้งกันนะครับ
ค่ะ ไปเอาต้นต่อไป
พรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวต้นต่อไปครับโอ้ โดนสองแม่ครับ นี่ตรงนี้
<laughs>
แม่หนึ่ง
โดนสองเมนะคะ
ตรงนี้ มีเลข
<laughs>
ดีนะครับผมเป็นคนไม่แพ้สัตว์ แรงมีพิษนะครับ คือไม่แพ้ผึ้งแตนหรือว่าต่อนะครับผม ต่ออีกต้นนี้พอครับ
นี่นะคะบริเวณรอบสระนะคะ มะพร้าวก็จะ อ้อมหนองเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาตัดวันละนิดไปให้พ่อใหญ่นะคะ
ตัดไปเรื่อยๆเลยครับผม
ค่ะตัดไปเรื่อยๆถ้าตัด
เราจะไม่ให้
เยอะ ถ้าตัดเยอะทีเดียว มันจะเหี่ยวเฉาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก้านมะพร้าวเยอะเลยนะคะนี่
ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะให้ พ่อใหญ่กินแต่อย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนอาหาร
เปลี่ยนทุกวันนะคะ
โอ้
แล้วเราจะสลับ
ไม่ว่าจะเป็น
มะพร้าวกับหญ้า
ทุกเชือกแหละครับผม เหมือนอย่างที่เราแหละครับกินแต่น้ำพริกปลาทูอย่างนี้ก็ทุกวันก็ไม่ไหว
ค่ะ
ไปเดี๋ยวโทษนะครับพอแล้ว
เดี๋ยวเอาขึ้นรถ
ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ไม่แข็งช้างชอบมาก
คงจะหอมเนาะ
หอมครับหอม
ค่ะ
ก้านเล็กดูดิครับก้าน ว่า เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
<laughs> เริ่มแดงนะเริ่มปวดใช่ไหมคะ
ไม่ปวดนะครับแต่ว่า เริ่มเป็น
มันบวม
บวมนิดนึง
บวมใช่ไหม
นี่นะครับการมาหาอาหารช้างไม่ว่าจะ อยู่ที่ไหนนะครับมันต้องมีอุปสรรคนะครับผม
ค่ะ สู้เพื่อช้างนะคะ
ช้างครับ
สู้เพื่อช้าง
อยากจะไปหาตัด ต้นโพต้นไทรนะครับแต่ว่า แถวบ้านเราไม่ค่อยมีเหมือนอย่างที่เราไปทัวร์นะครับแม่ แต่ถามว่ามีไหมก็มีครับแต่เป็นต้นเล็ก ต้นไม่ใหญ่ครับ เดี๋ยวรอบก่อน
มัดนะคะเดี๋ยวมันจะหล่นกลางทาง
ไปนิดนึงครับผมไป
ไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวไปรอดูว่าพ่อใหญ่ ชอบไหมนะครับ
ไปเลย
เดี๋ยวไปเจอกันที่หลักครับผม
ไปเลย เดี๋ยว นั่งท่าใหม่ เลย
เดี๋ยวก็ปิดรั้วก่อน
ดูทางนะคะ
งานก็
ฝนตกใหม่ๆ อ้าวดับ
เดี๋ยวผมต้องปิดรั้วให้เขาก่อน
อ๋อปิดรั้วนะ
ประตูก็จะเป็นประตูรีโมทนะครับ
เดี๋ยววัวจะเข้าไปนะคะถ้าไม่ขัง วัวเยอะนะคะทางวัวผ่านนะคะ
ถ้าคนใต้เขาก็จะเรียกอาหารชั้นสูงเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าภาษาใต้เขาจะบอกสุดยอดทางเปล่า คือเป็นอาหารชั้นสูงอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าของเรา ต้นไม่ค่อยสูงเหมือนทางภาคใต้ ไปกันเลยครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หลักครับผม
มาถึงหลักพ่อใหญ่แล้วนะคะหนูพ่อใหญ่รออยู่
บ้านน้องขุน
นะคะ
ได้อะไรอยู่เนี่ยได้หญ้า
ไปเลยค่ะไปเลย
โอ้
โอ้น้องขุนกำลังฝึกอยู่
เออ เออ เออ
โอ้ นี่ ถึงแล้วพ่อใหญ่
นี่ก็เป็นหญ้าที่ปลูกไว้นะครับเอามาเยอะ ก็จะแห้งแบบนี้ แล้วก็พ่อใหญ่ ถือว่าช่วงตกมันนี่อารมณ์ก็
ไปปวนเนาะ
ปวดหัวแล้วก็หงุดหงิดนะครับไม่ค่อยจะ ทานอาหาร เดี๋ยวเราจะเอาทางมะพร้าวไป ให้พ่อใหญ่ได้ลองกันเลยครับว่าพ่อใหญ่ชอบไหมนะครับ เอาให้สามทางเลยสามทางก่อน
นี่นะคะ หิวแล้วหิวแล้ว
ครับก่อนเร็ว ยกขาก่อน ครับก่อน ครับสวย ยกขาดีๆยกขาสวย ครับ ยกขาสวยครับดี
ก่อนจะให้สวัสดีนะคะ
ครับ โอ้ไม่ฟังครับ
<laughs> หิวแล้วหิวแล้ว ต้องฟันเป็นชิ้นเล็กๆให้นะคะ
ถอยถอยถอย
นะคะ
ถอยถอยถอยทางนู้น ถอยทางนู้นถอยถอยอย่างอีก เลี้ยวขวาไป เลี้ยวซ้ายมา
<laughs> เลี้ยวขวาไปเลี้ยวซ้ายมานะคะ นี่
มาดูครับว่าชอบไหมครับเพราะว่าทางมะพร้าวอ่อนมากผมคิดว่าพ่อใหญ่ชอบมาก
ค่ะ ต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆให้นะคะ วันนี้ได้เปลี่ยนอาหารเป็นทางมะพร้าวนะคะเป็นก้านมะพร้าวก็กินหญ้ามาหลายวันแล้ว โอ้ยตรงนี้แดงเลยเนาะ
เห็นไหม เดินเลย
สงสัย ร้อน
น้ำมันช้างก็เดินแบบนี้เลย
น้ำมันใช่ไหม น้ำมันเป็นสีแดงเหรอ
มันก็เดินแบบนี้
วันนี้ได้กินก้านมะพร้าวน้ำหอมอร่อยอร่อยเนาะพ่อใหญ่
<coughs> นี่แหละครับผมการหาอาหาร ในแต่ละวันนะครับ เราไม่ใช่ว่าจะ ให้เขานะครับกินแต่อย่างเดียวนะครับหรือว่า ให้กินอาหารที่ซ้ำๆเดิมๆนะครับเราก็เปลี่ยนอาหารบ้างนะครับ ถ้าพูดถึง วันหนึ่งเขากินเยอะครับกินหลายร้อยกิโลเราจะปลูกหญ้าในพื้นที่ของเราก็ไม่สามารถที่จะ เพียงพอต่อ ช้างแต่ละวันแต่ละเชือกนะครับผมก็ต้องหาอาหารเสริมแบบนี้ อย่างที่พาแม่ๆไปดูนะครับการหาอาหารก็ไม่ใช่ว่าจะ อะไรหาง่ายเสมอไป
จะง่ายค่ะ
บางทีก็มีตอมีแตนะครับมีมด
ค่ะ มีสัตว์ร้ายเยอะแยะ
มีอะไรแบบนี้ ครับแต่เราสู้ไหมเราก็สู้นะครับสู้เพื่อให้เขา
ค่ะ
ได้กินอิ่มนะครับให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ พาไป ตัดมะพร้าวแล้วก็ ให้ความรู้ว่าการสับเปลี่ยนอาหารเป็นแบบไหนการให้อาหารเป็นแบบไหนนะครับก็ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมแม่ครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง พ่อใหญ่ทองคำ channel ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ